สวัสดีครับทุกคนมาคลิปนึง มาคลิปนี้มาดูคลิปนี้ครับ อันนี้ครับ ขอบยี่สิบหก L เท่าไหร่วะ L สี่ศูนย์ สี่ห้า ได้ได้หรือเปล่าถ้าสี่ศูนย์นะน่าจะได้ นี่ครับสำหรับรุ่น L นะรุ่น M ผมอยู่นู้น นะครับรถพี่พี่ที่ผม ดูฮะ M เจ็ดสิบ ใส่ครับ แต่ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้ใส่มาบ้าน พี่ผมที่สั่งไว้ เนี่ย ดอกมันสูงครับแต่อันนี้น่าจะเก่าเก็บ มองมองเดี๋ยวรอพี่ผมมาสักครู่ นะครับสิบสองจุดสี่ทับยี่สิบหกครับขอยี่สิบหก ของผมนู่นอยู่นู่น สามซ่องกับสามสิบเดี๋ยวผมเลือกสามซ่องเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู ถ้าเราคนที่แบบปั้นอย่างเดียวนะไม่มีไถ่ไม่มีอะไรนะเน็ตดีครับเนี่ย จะถามพี่ผมก็ว่ามีคู่มีคนซื้ออย่าง ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมบอก ใครจะเอาใต้คลิปเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูนู้น เนี่ยครับถึงแล้วมาดูแล้ว อันนี้ยังไม่เลยทุกคนนี่ ผลิตใหม่ครับ แพงหน่อย
อืม เดี๋ยวก็
นี่ดูข้างใน อันนี้ขอบสามสิบสองครับเห็นไหม ขอบสามสิบสอง ใส่กระทะเดิมผม
ต้องคน ผู้ชายทั้งคู่เหมือนกัน
นี่ขอบสามสิบ
พ่อเขาก็เพิ่งเสียไปได้ปีนึงอะ
นี่ครับดูขนาดยาง
ยังดีนะมีสองคนอ่ะ
เห็นไหม
ดีลูก
เดี๋ยวผมจะเอานี้ไปลอง
เออไอ้นี่
อันนี้ครับกันฉีกกันฉีกดิ
ไอ้นี่ก็ไม่
พ่อรถพ่ออะไร
อันนี้ขอบสามสิบครับ
ลุงเขาก็มีรถเกี่ยวไง ตก ก่อนมาเรียนก็พอกลับจากโรงเรียนก็ ทุกวันก็เกี่ยวข้าว
ดูขนาดยาง อันนี้ขอบสามสองนะอันนู้นสามสิบจะ ขอบเล็กกว่าอันนี้ขอบสามสองกว้างหน่อย เดี๋ยวผมจะลองเอาไป เอาครับซ่องๆไปทีนี้ผมก็มีซ่องขันและสบายและเรื่องปั้นเรื่องอะไรครับ
คนร้อยนั่นมาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
อยากได้ของดีลงทุนนะฮะ
น้องสาว
อันนี้ไม่นะทุกคนผลิตไม่นะ
กองอากาศว่า
ภาษาอะไรไม่รู้จีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้เลยน่าจะจีน
เป็นผมแค่
มาจากนู้นเลยฮะ ต่างประเทศ
ไอ้เครื่องกรองอากาศมาให้
นี่ครับใหม่ๆเลยผมห้ามากับพ่อผม สามสี่ปี นี่มาอยู่นี้หมดเลย
เมื่อไรไอ้จะมา
เดี๋ยวรอพี่พวกมาสักครู่ครับ พวกเนี้ยพวกเอาคู่นี้แหละ ขอบสามซองนี่แหละเดี๋ยวเอาไปทายทุกคนดู ว่าขับมันเป็นไงบ้างเบาไหม ขอบสามสิบอยู่นู่นครับ
คนเดียวไอ้มันจะ
ดูขนาดกัน
เออ
เห็นไหมกว้างกับเล็ก
คนเดียวไง
เออความเป็นคนเดียวไง
บางใหญ่ครับ กับบางพ่อม มีการฉีกด้วยนะทุกคนนั่นนะการฉีก โอเคเดี๋ยวรอพี่เข้ามาก่อนสักครู่ครับ ครับเสร็จละ
มีห้าร้อยไหม
ไม่มีเลยพี่มีเปล่า
ไม่มีเลยพี่ก็ไม่มี รุ่นนี้พี่ช่วยค่าน้ำมันไปแล้วกัน
โอเคครับผมเอาคอซัมซุงไป ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> มีใครเอาเดี๋ยวผมบอก นี่คอซัมซุงครับ
เพราะว่าต้นทุนมาแบบ นั่นเลยวันนั้นความที่
โอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
มาจากนู่นแล้ว
เดี๋ยวผมถ่ายไปดูที่บ้านอีกทีนึง
เขาโทรให้ไปเอาที่ที่